อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย แมว Lucky Neko นะเพื่อนๆมาทุนมา 1,000 ครับผม ในรอบนี้เหมือนเดิมไม่เพิ่มเติมตรงไหนละ ก็จัด bet 8ไปก่อนแล้วกันเนาะเบาๆซิงคูล่า ก็ห่างหายไป ได้ หลายวันเลยสำหรับน้องแมวของเรา วันนี้ก็ขอหน่อยนะ เมื่อวานก็สาวถ้ำนะ ก็ หนักเลยพอตัว ขอจากน้องแมวหน่อยสักเล็กน้อยก็ยังดีนะ <laughs> ขอทุนขึ้นหน่อยช่วงนี้หนักเหลือเกินเพื่อนๆ ไปครับ ขอจัดเรื่อยๆ ถามว่าซื้อไหมซื้อนะ แต่ดูเชิงสักแป๊บ เกมที่ซื้อได้ผมก็จะซื้อแต่ อู้แมว ไปได้เรื่อยๆครับ อุ้ย เข้าฟรีแล้ว มาครับ สวย ป้าพ่อให้ อุ้ย 4 5 6 ตัวเพื่อน โอ้ เกลือปะเนี่ย อ่ะ ขอทรงดีๆหน่อยละกัน ไหนๆก็เข้าเองแล้วนะ เบ็ด8ถือว่าเข้าไวอยู่นะ เพิ่งมาได้แป๊บเดียวเอง คอมโบก็ค่อนข้างดีแต่ว่า ต้องดูหลังจากที่เข้าฟรีไปแล้ว ออกจากฟรีนี้ดูว่าทรงจะมาดีหรือเปล่า แต่ก็ถือว่า เข้าฟรีถึง6ตัวเลยนะ นานๆนานๆทีที่แบบจะเจอแบบนี้เนาะ ก็จ่ายอยู่นะ แต่ว่าจ่ายค่อนข้างน้อยมากๆเลยเพื่อน ไม่เจอดอกใหญ่เลย เจอแบบนิดหน่อยเอง อ่ะ ดูดิ โอ้โห ตั้งหลายหมุนนะ เข้าอยู่นะ เก็บตัวคูณอยู่ แต่ว่า จ่ายยังแบบ ยังกระจิตริดอยู่เลย โอ้โห ดูดิ คูณตั้ง30อะ เฟี้ยวไหมล่ะ ปาบ มา ยังไง โอเค เอาวะ เม็ดนี้ใหญ่หน่อย มาดิ ยังไงต่อครับ สวยดิ พัดมายังไงเม็ดนี้ มาครับสวยๆ มีตัวแดงๆแบบ ผมอยู่นะ คุ้มอยู่นิดหน่อย 866 เม็ดสุดท้าย เกือบเกลือมาแล้วไหมนะ 1,200 นะ 8 บาท ก็ถือว่าเปิดมาได้ดีอยู่ เกือบไม่รอด <laughs> มันก็ต้องทำใจแหละ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเลยละกัน จะงัดกับน้องไหวหรือเปล่า โอเคครับ มาครับ ยังไง อ่ะขอไม้นี้ซื้อละกัน750เพื่อน ดูแลจะแบบนิ่งๆเงียบๆเหลือเกินนะ ซื้อเลย สวยครับเม็ดแรก อืมหืมอย่างเงียบ โอ้โห เงียบจัด เอาวะ โอ้ย อือหือ112ซื้อ750ขาดทุนยับครับไม้นี้ อ่ะ ไปเรื่อยๆเอาสิ ปาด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  อ่ะเบ็ด20เลยแล้วกัน ไปครับพี่น้อง จริงๆคือแบบค่อนข้างที่จะแบบเงียบเหลือเกินนะ แล้วก็ ยังมีจังหวะพอจ่าย แต่พอซื้อแล้วเนี่ยมัน อย่างที่เห็นนะ มันยับ <laughs> ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ มาดิ โอเคแต่ว่าไม่มีตัวคูณ เอาว่ะ เม็ดนี้ครับ อือหือ ไปครับ30เปิดแล้วกัน bet 30นะขยับ bet เลย จะมีโอกาสเข้าฟรีไหม หรือเปล่า คือเงียบเลยตั้งแต่ขึ้น bet 30 โอ้ my god เจออะไรกันครับเนี่ยอ่ะขอหน่อยนะน้องแมวนะ ขอทรงดีๆหน่อย เมื่อกี้เปิดมาก็ทรงดีอยู่นะ พอไปสักพักก็คือเริ่มดูดแล้วล่ะ กลับมาที่หลักร้อยนะ อย่างนี้เพื่อน ดูดิ เกินต้าน โอเคครับ ปาด เม็ดนี้สวยครับ โอเคได้อยู่พัดไหม โอ้ตายตาย อือหือ อือหือ โอ้โห เกินต้าน30 bet 30นะ เปิด30โอ้ไม่มีแบบ ไม่มีอะไรที่จะเข้าฟรีได้เลย โอ้ยแมววะ เม็ดนี้ป้าบ990เปื้อนมา คูณ6ฟื้นคืนชีพเล็กน้อย เอาวะ ต้องสู้แล้วแหละ มาถึงขนาดนี้ต้องสู้แล้วแหละ เอาดิสวย ยังไงเล่า เรื่องมันมีอยู่ว่า ฟรีเกมครับ ขออีกหนึ่งนะ โอ้โห ช่องอันน้อยนิด โอ้ย ยากเย็นซะเหลือเกิน ฮึบ ปาด โอ้โห ยากว่ะ คือโอกาสเข้าอ่ะมีนะ แต่ไม่ลงครับฟรีเกม โอ้ย 5ตัว 5ตัวอีกแล้ว จะเกลือไหมเม็ดนี้ เอาจริงๆ4ตัวกำลังพอดีเลยนะ พอดีเลย ถ้าเกิดเกิน4เนี่ย ผมรู้เลยว่ามันต้องเกลือแน่ๆ ตัวคูณนะเก็บมานะ เก็บมาก็จ่ายด้วยครับ ตัวจ่าย <laughs> โอ้โห เม็ดนี้800ฟื้นคืนชีพมา 864 เอช่องแรกครับ อย่างเกลือมาดิ 420 อ่ะ จะถึง 3,000 ไหมครับ มาดิเค สวยครับ ยังไงต่อ เม็ดสุดท้าย ตัวคูณจ่ายนะ จบเจ้าครับ อ่ะ รู้เรื่อง ไม้นี้นะ งัดสุดข้อครับ 1,920 ทุกคน โอเค งัดสุดขั้ว พอละ <laughs> งัดพอตัว กลัวจะแบบ ก็ถามว่าทุนหลักพันนะผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าจะต้องแตกเยอะอะไรขนาดนั้น แค่พอได้ กำไรนิดหน่อย ก็พอแล้วเพื่อนๆ อ่ะ เอาเป็นว่าเราก็งัดสุดข้อแล้วนะ ก็คือ ภาพโดยรวมก็พอได้ พอไหว พอไปแบบ งูงูปลาปลาได้นั้นเพื่อน แต่ถ้าหวังจะได้เยอะหรือแท็กเยอะสำหรับน้องแมวเนี่ย ผมว่ามัน ค่อนข้างที่จะแบบ ยากนะ ส่วนตัวแล้วก็แค่หอมปากหอมคอก็พอแล้ว เอาเป็นว่าผมตาหนวดพอแค่นี้แล้วล่ะ ทุนมา 1,000 ได้มา 3,058 บาท ก็พอใจแล้ว เอาเป็นว่าพี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย อ่ะในรอบนี้กราบสวัสดีครับ